การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน AFF Suzuki Cup 2020 ที่ประเทศสิงคโปร์ในรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ระหว่างช้างศึกทีมชาติไทยอดีตแชมป์ 5 สมัยที่เข้ารอบมาในฐานะแชมป์กลุ่ม A ลงสนามพบกับแชมป์เก่าทีมชาติเวียดนามที่เข้ารอบมาในฐานะรองแชมป์ของกลุ่ม B โดยเกมนี้มาโน่ โพลกิ้งเฮดโค้ชทีมชาติไทยจัดผู้เล่นชุดใหญ่นำทัพโดยกัปตันเจ ชนาธิป สรงกระสินธ์ ธีราทรบุญมาทัน ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร และ2กองหน้าอย่างเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติ และเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดา ลงล่าตาข่ายในเกมนี้ผลปรากฏว่าครึ่งแรกทัพช้างศึกทำได้ดีกว่าได้ประตูขึ้นนำไปก่อน2-0 จากการยิงของกัปตันเจ ชนาธิป สรงกระสินธ์ทั้ง2ประตูในนาทีที่ 14 และนาทีที่ 23 เกมครึ่งหลังทีมชาติไทยน่าจะได้ประตูหนีห่างเป็น3-0 ในนาทีที่ 82 เมื่อมาได้ลูกจุดโทษแต่ชนาธิปยิงไปติดเซฟผู้รักษาประตูของเวียดนามและช่วงเวลาที่เหลือทั้ง2ทีมทำสกอร์เพิ่มกันไม่ได้หมดเวลาการแข่งขันไทยเอาชนะเวียดนามไป2-0 กุมความได้เปรียบไว้ได้ในนัดแรกส่วนนัดที่2จะแข่งขันกันในวันอาทิตย์ที่ 26 ธันวาคม 2564 เวลา 19:30 น.ที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์